โอ้ยมันแย่มาก น่าผิดหวังมากเลย บ้าจริง
เคนหวังจะได้ทอง สี่สิบ ออนซ์ในครั้งนี้ แต่เขาได้น้อยกว่า ยี่สิบ ออนซ์
มันเลวร้ายกว่า การชะล้างคราวก่อนซะอีก รู้ไหมไม่มีอะไรน่าผิดหวังกว่า การคิดว่าจะเจอทองจำนวนมาก แต่กลับกลายเป็นว่าเจอทองชั่วโมงละครึ่งออนซ์
โอ้พระเจ้าช่วย เหมืองนี่ห่วยแตกมากเลยอะ
มันทำให้หมดกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไป
อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่างน้อยก็ได้ทอง
ใช่ แต่มันเคยได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้กลับน้อยลงเรื่อยๆ
ใช่ น้อยมาก
ความเลวร้ายทั้งหมดเหมือนคอยตามเรามารอบๆเหมืองนี้เลย โอ้ น่าดีใจที่อะไรมาถึงแล้ว
ยามเช้าที่แม่น้ำอินเดียน ฮิโร่นำอะไหล่ชิ้นใหม่มาเปลี่ยนให้ Little Scratch
บอกตามตรงกลัวมันจะไม่มาส่งที่นี่ด้วยซ้ำ
ตอนนี้เอาเตรียมพร้อมจะป้อนดินให้เครื่องร่อนอีกครั้ง
เยี่ยมเอามันไปใส่ได้เลยนะ
ลูกสูบกับสปริงกันกระแทกถูกติดตั้ง และเครื่องยนต์กำลังกลับเข้าที่
ต้องใช้เยอะเหรอ
มันทำงานได้ดีอะเลน จะยกแล้วนะ
เรื่อยๆเลย
ผมว่ามันน่าจะพอแล้วนะ
ดีใจที่มันกลับมาทำงานได้ หันมาเลย เรียบร้อย <laughs> รู้สึกดีนะฮีโร่ วันนี้แดดดีซะด้วย ผมรู้สึกดีที่เรากลับมาร่อนกันได้อีกครั้งหนึ่งในอากาศแบบนี้ มันทำงานได้ง่ายขึ้นมากตอนนี้ คงไม่แย่เหมือนเก่าแล้ว สองรางแล้ว ใช่
ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ถึงเวลาสำคัญแล้ว ร่อนกันต่อ บิ๊กเอากลับมาขุดดินหาทอง และเร่งมือกับเวลาที่เสียไป
กลับมาดูเป็นเหมืองอีกครั้งแล้ว
ผลที่นาวาให้มามันใช้ดีจริงๆ ต่อครับท่านผู้ชม งามเรื่องแมว
คนมันออกไปได้
ในซัลเฟอร์ครีกข่าวแยกชั้นดินเยือกแข็งคงที่ไม่มีวันหยุดในสองวันที่ผ่านมา
เราต้องตั้งใจขุดดินให้ได้มากที่สุดเลย
เขาปิดเครื่องร่อนและให้ลูกทีมทุกคนขุดหน้าดินเต็มกำลัง
นี่เป็นสิ่งที่ควรทำ เราควรจะตั้งใจแยกหน้าดินแข็งสำหรับเตรียมร่อน มันเป็นงานช้างเลย และผมต้องการทำเป้าหมายให้ถึงพันออนซ์ รู้อะไรไหมเจมี่ เราควรเร่งมือแยกหน้าดินที่นี่ให้หมดนะ เข้าใจไหม
รับทราบเปลี่ยน
ทุกอย่างที่ทำผ่านไปด้วยดีละลายลงไปเยอะ เราต้องเอาดินไปกองที่ เราหวังว่าจะละลายทันเวลาที่จะเอาไปร่อน
เราต้องทำให้เสร็จวันศุกร์ มาร์ตี้ตั้งคำถามเกี่ยวกับแผนของข่าว ตอนนี้เขามาเพื่อตรวจสอบขั้นตอนการทำงานของข่าว
เพราะผมชอบคาดหวังสูงเสมอ เขานิสัยแบบนั้น เขาอยากเห็นทองจำนวนมากที่นี่ และอยากให้ผมเริ่มขุดดิน ผมพยายามสุดๆแล้ว พยายามเต็มที่จนกว่าจะเสร็จสิ้นไปเลย
ข่าวกำลังรอผล ถ้าความพยายามของเขาดีพอ ผมเดินไปรอบๆคอยสังเกต แล้วแกละลายไปได้เท่าไหร่แล้ว นี่เราได้เริ่มขุดไปบ้างหรือยัง
ครับ ผมขุดตรงนั้นแล้ว แล้วมันก็อยู่ที่เบดร็อก
ข่าวเปิดหน้าดินเยือกแข็งคงที่ได้กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกบาศก์หลัก ใช้รถบรรทุกขนกว่า สองร้อย รอบในสองวันที่ผ่านมา
อย่างที่เห็นแหละ ถ้าเรามุ่งไปที่ชิ้นเดียว
อืม
มันก็หล่นลง
ถูกแล้ว ดีมาก มาร์ตี้พึงพอใจ
<laughs>
ใช่ เราทำได้แล้ว และเราทำได้ดีขึ้นอีก ยอดเยี่ยม
โอเค โชคดีครับ
ไว้เจอกัน พวกเขามีเวลาไปร่วมวันค้นพบ หลังจากนั้นก็จะถึงเวลาทำงานจริงจัง
สวัสดีครับ วันนี้ดูฟาร์มกาบ เป็นใจฟูฟ้าป้า
ที่มูสครีก
บางคนมักจะมีโชคกว่าคนอื่นๆ
บางทีเราน่าจะเลิกขุดทอง
ก็ไม่รู้สินะ
คีน่าภรรยาเคนยอมแพ้ถอดใจเป็นที่เรียบร้อย
การใช้แล้วน่าผิดหวัง ฉันหวังว่ามันจะมีทองมากกว่านั้น
เธอทำบัญชีเสร็จเรียบร้อย เคนอยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วง
เธอดูตัวเลขแล้วคิดคุณทำบ้าอะไรอยู่
ฉันดีใจกว่านี้ถ้าคุณนอนบ้านทุกคืน
มันไม่ทำให้ผมรวย ผมว่ามูสครีกต้องมีคำสาปอยู่หรอมะ
เดี๋ยวแล้วถึงเลเวลหกสิบปุ๊บ
คีน่าไม่ทนอยู่ต่อ
ออกจากมูสครีกถือเป็นเรื่องดีเลยอ่ะ ฉันไม่เคยชอบที่นี่
เคนพาเธอไปส่งที่สนามบินดาสัน นี่กิโยม อืม ว่ามาเลย
ที่นั่นเป็นยังไงบ้างอะ
ฉันเพิ่งชา